การค่อย
เอารังมันออกมันก็เลยต่อยเอา
ไม่เห็นมัน
ฮะ
ตอนแรกไม่เห็นมัน
ซุ้ม
ลืมมันอยู่ตรงนี้
อ๋อลืมไป
อืมจน
และตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ยังทำอีกเหรอ
มันในร่มนี้กลางวันมันร้อนมันรถทำงานไม่ได้
อืมรถกลางคืนเอา
อืม
โอ้ค่ะ
แดดมันแรงหลายวันแล้วเดี๋ยวต้นไม้มันจะตายหมดเพราะเพิ่ง
อืม
แนวเนี้ยเพิ่งลงเนี่ยเห็นไหมต้นเนี้ยเหลืองแล้วเนี่ย
อืม เหลืองเหรอ
เนี่ย
ฝนก็ไม่ตกเนาะอยากให้มันตกกันเนาะ
ได้ ต้องช่วยเขาก่อน
เหลือง เลยก่อนเอออันนี้เหลืองแล้ว
เห็นไหมเนี่ยต้องอัดน้ำไม่เต็มที่
อืม
ไม่งั้นจะ
แดดแดดแด
แดดแดด
อืม
พวกนี้ก็อัดเต็มที่
นู่นเขาก็อัดเต็มที่เลยรถไถอ่ะ
ก็ตั้งแต่สี่โมง
มืดแล้วค่ะ เออ งั้นป่านเนี้ย
อืม
ว่าหิวข้าวตี
ยังยังยังงานยังไม่แล้ว
อืม มายังมาแล้วแตนก็ต่อยสองวันโดนแตนต่อยมากี่ตุบแล้ว
แปด
แปดแล้ว <laughs> แล้วทำไมไม่ต่อยมันการ์ด นะ
ล้างเต่ากัน
ล้างเต่า อืม เอามาครบยังเต่าเนี่ยล้างเต่า โอ้ยเต่าเปลี่ยนสีนะเนี่ยไอ้
อืมแดด
แดด
เต่าแก่ไว้อย่างนั้น
เต่าแก่ แล้วเต่าเหม็นทำไง
เหมือนจับโยนลงน้ำ
เต่าเหม็นจับเรือลงน้ำห่วย แอบดูดอกจำปีที่มีไหมไอ้ทำ
เช้ามาเย็นหอม
ฮะ
หอมทุกต้นเลย
หอมเลยนะ
เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้
นี่คือมีดอกอืม
แล้วก็ต้นนี้สามต้น
หอมหมดเลย
อืม มานั่งอยู่แถวนี้เช้า
ชื่นใจนะ
ตีห้าเลย
นะหนูเป็นคนเลือกเห็นไหม อืม เนี่ยดอกจำปีมันอยู่บนยอดนู่นเนี่ยมันไม่ให้เราเก็บ ไอ้กับข้าวเสร็จแล้วไอ้กินข้าว
เดี๋ยวค่อยกินให้นี่เนาะ
ยังไม่หิว เอ้ยรถไปล้างเต่าไปเต่าเล็กเต่าน้อย เออสีอย่างนี้ก็เท่ดีเหมือนกันเนาะ
อืม
ไหนวันนี้ทำ
เนี่ย
อะไรนะซุ้มนี้ซุ้มอะไรนะ
จุ่มทุกอย่างยี่สิบ
<laughs> ซุ้มทุก <laughs> เดี๋ยวนี่เขาทำซุ้มทุกอย่างยี่สิบนะ
ดูดิ เปิดไฟดูนะเนี่ย
เขาต้องเรียกซุ้มเจแปนเว้ย นี่ เดี๋ยวนี่ อันนี้เดี๋ยวก่อนเปิดไฟก่อนมันมืด ซุ้มทุกอย่างยี่สิบของไทยอุดรค่ะเด้ ถ่ายคลิปไปยังเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้าไฟดับ
เอาคะแนนขึ้นก่อนนะข้างบนเนี่ย
โอ้โห
ดำน่ะเลื่อนขึ้นมา
แล้วหนูจะตกไหม
ตกแล้วแข็งแรง
โอ้ย อึ๊บ เอ้ยหนูเสียว โอเค โอ้ยค่อยตีตกบ่ เอฟ ซี เอ้ยดิโอ้ยเสียว นี่
มาแล้วญาติเจ้า
ผู้ใหญ่มา โอ้โห ญาติค่อยออกมาอีกแล้ว โอ้ย จอบมาเฮ็ดหยัง มันมืดแล้วบ่ต้องไปลงขี้เตะขี้เลนขี้ตม มามามา
ปิดคลิปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปส่งก่อน
เอาหมาปีศาจ
ค่อยจะทำงานค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอย่าเพิ่งปล่อยมันนะเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อนโอ้ยไอหมาปีศาจยัง
ไม่ปล่อย เอาปิดคลิปปิดคลิปเลย
ยังไม่สี่นาทีเลยหมาปีศาจเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
อืมอืม
โตโต้
อ๋อหนูชื่อโตโต้โตโต้โต ฟังฟังแม่ก่อนฟังไปอยู่บ้านแม่ไหมนี่บ้านแม่น่ะมีนั่งลงทำอะไรได้มั่งเนี่ยเราอะหวัดดีก่อนสวัสดีก่อน หวัดดีเป็นไหมเนี่ยยาย ฮะ สวัสดีเป็นป่ะยาย
น้องบ่ได้ฝึกล่ะ
ไม่ได้ฝึกเหรอไม่ได้ฝึกสินี่
เออ ตามมีตามเกิดซื่อๆ
เนี่ยนะเลี้ยงตามมีตามเกิดตัวใหญ่ซ้ำนี่ห่วย
เลี้ยงเพชรดีกรี
โอ้เลี้ยงเพชรดีกรีด้วย
ตามมีตามเกิดก็คือเวลานอนก็อยู่ในห้องแอร์
โอ้ยเวลาตามมีตามเกิดนอนอยู่ในห้องแอร์
จ้าฟัง
ปะ
ฟังชัดๆ
ไปเป็นหมาบ้านป้านัทเถอะไปเป็นหมาลูกทุ่งลงที่ตมมาแม่ซื้อหนมให้ไหนล่ะมาเร็วๆมันชอบกินหนมอะไรยาย เอาหนมล่อมันนี่นี่นี่เร็วมานี่กินหนมไหมเนี่ย
เขาเขาเห็นเจ้าของเขาอยู่เขาจะกลับบ้านแล้ว
เอา โอ้ไหนล่ะไปใส่แล้ววะ ใจอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้ยเนาะมาไวไปไวแท้เนาะ ห่วย อ๋อตาไปเข้าเวรติ